สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester เกม Pocket Incoming นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวโปเกมอนระดับ S สายแทงนั่นเองเนาะก็จะเป็นตัวซึนเดะซึนเดะหรือตัวป้อมหิน หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่ากำแพงหิน แต่พี่ชอบเรียกว่ากำแพงหินนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง การใช้อาวุธจะใส่อะไรเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะนี่เลยนะสำหรับตัวซึนเดะซึนเดะนะของพี่ก็ปั้นยังไม่เยอะพอนะมันก็จะเป็นสีม่วงบวก4อยู่เลยนะคะทุกคน ตัวนี้ได้มาจากไหนหลาย ๆ คนเนี่ยคือถ้าเป็นตัวใหม่สำหรับของ Pocket นะคะทุกคนก็จะมาช่วงของแบบกิจกรรมการใช้เพชรนะถ้าใช้เพชรตามที่กำหนดมันก็จะมีกล่องเศษให้เราเลือกอะไรอย่างนี้นะสำหรับโปเกมอนระดับ S ตัวใหม่หรือบางตัวเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของตู้ประมูลตู้ Bid War นะคะที่แบบแต้มถึงสุ่มเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะได้กล่องของแบบตัวระดับ S มาด้วยนั่นเองเนาะก็จะเป็นโปเกมอนตัวใหม่ๆนั่นเองสำหรับของพี่ที่ได้ตัวนี้มาซึนเดะซึนเดะเนี่ยได้มาจากกิจกรรมการใช้เพชรนะสำหรับตัวนี้เป็นสายแท้งที่แบบแนะนำอีกตัวหนึ่งแล้วก็ดีอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับตัวสายแทงระดับ S นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นธาตุหินเหล็กนั่นเองนะคะนิสัยของมันก็คือจะเป็นถ้าจะเน้นเป็นป้องกันก็ได้นะคะทุกคนก็จะมีทั้งป้องกันและ damage นะคะ damage เป็นกายภาพหรือ Attack นั่นเองนะคะแนะนำว่าเป็นเน้นความถึกดีกว่านะ เพราะว่าสกิลต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบป้องกันเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องของอาวุธกันก่อนนะคะอาวุธเนี่ยก็ถ้าเป็นคนเริ่มต้นก็มันจะยังไม่มีสีม่วงเนาะหรือแบบสุ่มสีม่วงมาแล้วมันก็ไม่ได้ที่ต้องการนะคะสำหรับอาวุธก็คือเน้นเป็นแบบเรื่องของ HP แล้วก็ป้องกันได้นะคะป้องกันก็จะมีแบบตัวนี้นี่เป็น HP 8% Special Defense เนาะ 4% หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ก็ HP 8% Defense อีก 4% นั่นเองของพี่ก็จะใส่ตัวนี้ไปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่มีตัวอื่นแล้วนะ <laughs> ทุกคนอาวุธสีม่วงก็จะเป็นแบบ damage ซะส่วนใหญ่เนาะหรือถ้าเน้น damage ไปเลยก็ใส่ตัวนี้ได้เป็น HP 8% แล้วก็ damage ของมันก็จะเป็นกายภาพนะ Attack อีก 4% นั่นเองสำหรับอาวุธสีฟ้า แล้วก็อาวุธสีม่วง ก็คือใส่ป้องกัน เน้นป้องกันเน้นเลือดนะคะทุกคนอาวุธอันไหนที่มันเป็นป้องกันเป็นแบบบวกป้องกันบวกเลือดเนี่ยก็ใส่ไปได้เลยนะคะก็ถ้าแบบป้องกันตัวนี้นะคะอันนี้เป็น Defense 8% Special Defense 8%นั่นเองนะคะหรือว่าจะใส่เป็นอัตราการบล็อกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนหรือถ้าจะเป็นเน้นแบบเรื่องของสกิลของมันเนาะก็จะเป็นธาตุหิน นะคะธาตุหินนะตัวนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นแบบดีก็ HP ไปเลยนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะแบบเวลาต่อสู้เนี่ยมันก็จะฟื้นฟูเลือดมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ HP 8% ในระหว่างการต่อสู้ก็จะฟื้นฟูเลือดเนี่ยอีก 5.7% นั่นเองสำหรับ Apple นะคะทุกคนถ้ามีก็ใส่ไปได้นะฮะแต่ถ้าไม่มีที่แบบแนะนำก็ใส่อันอื่นไปก่อนได้นะทุกคนถ้าได้ที่แนะนำก็ค่อยปรับเปลี่ยนละกันนะฮะสำหรับสกิลเรามาดูเลยนะฮะในการแปลเนี่ยก็จะแปลแบบคร่าวๆเนาะถ้าแปลผิดเพี้ยนผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะมาดูที่สกิล1เป็นธาตุหินนะฮะโจมตีแบบเดี่ยวนั่นเองสร้างความเสียหายกายภาพนะคะหรือ Attack 100% มีโอกาส 30% ที่จะใช้ร่างกายเพื่อปราบปรามเป้าหมายเป็นเวลา 1 รอบนะคะก็สกิลนี้เนี่ยจะใช้กับบอสอะไรไม่ได้นะมันก็จะไม่มีผลกับบอสเนาะ แล้วก็หากล้มเหลวเนี่ยมันจะเพิ่มการโจมตีนะคะทางกายภาพของตนเอง 30% ซ้อนกันได้สูงสุด 3 ครั้งจนกว่าจะใช้ทักษะการโจมตีครั้งถัดไปนั่นเองนะคะสำหรับสกิลนี้นะ มาดูที่สกิลที่ 2 กันนะฮะสกิลที่ 2 เนี่ยมันจะไม่เป็นแบบโจมตีไม่เป็น damage เนาะก็จะเป็นการแบบป้องกันนะคะป้องกันตัวเองหรือป้องกันเพื่อนร่วมทีมก็จะเป็นรักษาเป้าหมายนะคะที่มี HP ต่ำที่สุดถ้าในทีมลงทั้งหมด5ตัว6ตัวเนี่ยคือมันจะป้องกันนะคะหรือครอบทับนะครอบทับตัวที่แบบ HP ต่ำที่สุดถ้าในทีม HP ต่ำที่สุดคือตัวมันเองมันก็จะครอบตัวมันเองนั่นแหละนะทุกคนหรือถ้าในทีมตัวไหนที่มัน HP น้อยที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเลือกตัวหนึ่งที่มี HP น้อยที่สุดนะเพิ่มป้องกันเนาะ Defense นะคะ 200% นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองมาถึง ulti กันบ้างนะ ulti ของตัวนี้เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายกายภาพ Attack นะ 200% นั่นเองมันจะสูญเสียนะคะพลังชีวิตและเกราะป้องกัน 50% เนาะเพื่อสร้างนะคะป้อมหินหรือกำแพงหินนะขนาดใหญ่เพื่อป้องกันพันธมิตรทั้งหมดนั่นเองนะคะสำหรับสกิลนี้นะ มาดู passive กันบ้างนะ passive ของตัวนี้เนี่ยก็คือ เมื่อสิ้นสุด turn นะคะของพันธมิตรแต่ละตัวเนี่ยมันจะได้รับกองซ้อนนะคะกองซ้อนคือเอฟเฟกต์พิเศษนะเพิ่ม Defense เริ่มต้น 5% Special Defense เริ่มต้น 2% สูงสุด 30 กองนั่นเองทุกๆ 10 กองเนี่ยจะเพิ่ม Max HP จะเพิ่ม Max HP นะอย่างถาวรเพิ่มขึ้น 211% เลยทีเดียวนะของ Defense สูงสุด 5 stack นั่นเองนะคะสำหรับสกิลนี้นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแปลสกิลก็แปลแบบคร่าวๆนะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สกิลของตัวนี้กันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างก็จะลงแบบเดียวๆแล้วก็ลงแบบทีมให้ดูด้วยนะว่าสกิลต่างๆเนี่ยมันจะใช้ยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เราเอาซึนเดะซึนเดะนะคะหรือตัวป้อมหินกำแพงหินแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเนาะแต่พี่บางทีพี่ก็เรียกแบบกำแพงหินนะเพราะว่าเวลาแบบมัน ulti มันนี่มันจะสร้างกำแพงหินป้องกันเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนั่นเองนะ ก็มาดูที่สกิล1กันเลยนะคะสกิล1เนี่ยก็จะเป็นธาตุหินเนาะโจมตีแบบเดี่ยว Attack หรือกายภาพนะคะ 100% นั่นเองมาดูกัน ปึ๊บ มันจะกระทืบพื้นนะ แล้วก็เป็นแบบภูเขาขึ้นมาโจมตีศัตรูนั่นเอง มาดูที่ skill 2บ้าง skill 2เนี่ยจะเป็นธาตุเหล็กนะคะทุกคน ตัว skill นี้บอกแล้วว่าเป็นแบบไม่มี damage นะ มันจะเป็นการรักษาหรือการป้องกันนะฮะเพื่อนร่วมทีมที่มี HP ต่ำที่สุด 1 ตัวนั่นเองนะ หรือถ้าเราลงเดี่ยวๆแบบนี้มันก็จะรักษาตัวมันเองนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เห็นไหม มันก็จะรักษาตัวมันเองนะ ป้องกันตัวมันเองนั่นเอง ถ้าลงแบบทีมเนี่ยมันก็จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งที่แบบ HP ต่ำที่สุดในทีมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ulti กันบ้างนะฮะว่าจะอลังการขนาดไหน ulti เป็นแบบหมู่กายภาพ Attack นะฮะ 200% นั่นเอง มาดูกัน ulti มา โอ้โห เนี่ย โอ้โห ครอบทับไปนะ คือจริงๆ ดีนะ ดีที่มันเป็นแบบหมู่เนี่ย เห็นไหม มันสร้างกำแพงมานะทุกคน กำแพงป้องกันมาเนาะ แต่ถ้ามันเริ่ม turn ใหม่เนี่ย กำแพงมันก็จะหายไปนั่นเอง ก็จะเป็นการแบบสร้างกำแพงป้องกันนะฮะ กำแพงหินป้องกันเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง มากด ulti อีกรอบนึง มาดูกัน ปึ๊บ แต่ ulti ถือว่าดีอะ damage มันแบบทั้งหมดเลยนะทุกคน 200 นะคะ กายภาพ 200% นะ เดี๋ยวเราไปลงแบบทีมให้ดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรากดคูณ3ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนั่นเอง มาดูการต่อสู้กันนะ เวลา skill 2อ่ะ มันจะเลือกตัวที่ HP น้อยที่สุดนะทุกคน แต่ skill 1เป็น damage skill ulti ก็จะเป็นแบบ damage ด้วย แล้วก็เรื่องของป้องกันด้วย ก็จะกางโล่กางแบบกำแพงหินขึ้นมาเอง เห็นไหม มันก็จะเลือกตัวที่แบบ HP น้อยที่สุดนะ มันก็จะครอบทับป้องกันเพื่อนร่วมทีมตัวนั้นเนาะ 1 ตัวนั่นเองนะ มาดูกันจะเป็นยังไงบ้าง skill 1จริงๆการจัดทีมหรือการเล่นเห็นมีคนทักถามมาเยอะว่าเฮ้ยจัดยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ จริงๆอยู่ที่ความชอบแล้วกันเนาะ ความชอบในการจัดหรือว่าถ้าอยากจะเอาชนะก็เอาตัวที่แบบเฮ้ยมันปรับเข้ากับทีมอยู่ที่การปรับเปลี่ยนในทีมแล้วกันนะทุกคน แล้วก็การอัพของแต่ละคนด้วยนะ บางคนได้ตัวโหดๆมาเยอะ แต่ว่าอัพไม่เยอะเนี่ย ไปสู้กับคนที่แบบ อัพเยอะๆมันก็สู้ไม่ไหวนะคะทุกคนนะ อยู่ที่การอัพด้วยนะคะ ตัวในทีมมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะที่จะทำให้แบบทีมชนะ แต่ว่าการอัพเนี่ย มันก็มีส่วนเหมือนกันนะ ถ้าอัพไม่เยอะก็ร่วงไปได้นะฮะ เนี่ยซึนเดะซึนเดะตัวนี้แต่ข้อเสียคือจะอัพดาวยากนะ ก็ต้องหาแบบดิโต้หรือแบบใช้เศษทองแปลงมาอัพนั่นเอง หรือใครแบบเฮ้ยแค่ประมาณ4ดาว 3ดาว4ดาวเนี่ยก็เล่นได้แล้วทุกคนก็แบบไม่ต้องอัพเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแบบ เรื่องของตัว S พัทอยู่แล้วนะในทีมหลักของเรานั่นเอง ตีแล้วนะ นี่กลางโล่มาละ โล่ป้องกันนะฮะ กำแพงหิน มันเวลาอันตีมาปุ๊บมันแบบกลางกำแพงหินแบบนี้ พี่ก็เลยชอบเรียกว่าเป็นตัวแบบ ตัวกำแพงหินอะไรอย่างนี้ บางคนเรียกป้อมหินหรือตึกนะฮะทุกคน อ่ะดูยาวๆไป โอ้ นี่มาลองให้ดูนะ ไม่ใช่อะไรนะทุกคน บางคนแบบเฮ้ยรีวิวแค่แบบเดียวแล้วแบบ เฮ้ยมันช่วยทีมได้ยังไงอะไรยังไงเนี่ย อันนี้ก็เลยแบบทำแบบรีวิวแบบทีมให้ด้วยแล้วกัน ดูว่าเราจะชนะไหม มันฮิวนะฮะ นี่มัน auto นะทุกคน เราจะกดมือไม่ได้นะสำหรับ skill นะคะ มันล็อกให้ auto เลยนะ ulti มาแล้ว เฮ้ย อายุนะฮะทุกคน ตัวนี้ก็มี mega ด้วยนะ ตัวฮากาเนลอ่ะ มี mega ด้วยสำหรับใครที่อยากจะทำนะฮะ โหเอาเรื่อง ยาวเอาเรื่องนะ ไม่ลงสักที โอ้โห แล้วเหลือตัวแบบหนาๆด้วยอ่ะ หรือว่าตัวไหนจะ เอาแบบ ฮากาเดลล่วงนะได้นะ เอาแล้ว ซึนเด ตัวไหนเนี่ย มิว โอ้โดนมิวทุบไป เรียบร้อยนะสำหรับฮากาเนลนั่นเอง ก็เป็นตัวป้องกันที่ดีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นสายแทงที่ดีอีกตัวหนึ่งนะสำหรับระดับ S ที่อยากแนะนำเนาะแต่ข้อเสียคือ นั่นแหละมันต้องรออีเวนต์รอแบบกิจกรรมมานะถึงจะได้ตัวนี้มาในตู้สุ่มปกติไม่มีนะฮะแล้วก็ในการอัพดาวก็จะข้อเสียคืออัพดาวยากนั่นแหละนะทุกคนใช้ดิโต้หรือจะใช้แบบเศษทองอะไรอย่างนี้ก็ 3-4 ดาวเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะสำหรับตัว ซึนเดะซึนเดะระดับ S นั่นเองเนาะเพราะว่าเน้นถ้าในอนาคตก็ควรที่จะเน้นเป็น S พัทจะดีกว่านะฮะตัวหลักในทีมน่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ซึนเดะซึนเดะนั่นเองถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ